สวัสดีครับผมมีนเนี่ยนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาปรับ sound นะครับพี่แฮ็กวง Clash จริงๆอันนี้ผมตั้งใจทำอยู่แล้วนะหมายถึงว่าตั้งใจว่าจะทำของพี่แฮ็คอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีคนขอกันมาพอดีเลยนะครับแบบเยอะเยอะเรียกได้ว่าเยอะจนแบบว่าโอเค พอดีแล้วล่ะนะครับ ต้องทำละนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีการหาข้อมูลเยอะพอสมควรนะครับ ก็ไปได้ข้อมูลมาว่าในช่วงอัลบั้มที่หลายๆคนพูดถึงนะครับ อย่างBrainstorm หรือ Emotion หรือช่วงอัลบั้ม 2-3 อะไรเงี้ยช่วงแรกๆก็จะเป็น ตู้ Mesa นะครับ ใช้ตู้ Mesa ไม่แน่ใจว่าเป็น Dual Rectify หรือว่าเป็น Triple Rectify นะครับ แต่ว่าเป็นอยู่ในตระกูล Mesa แน่ๆนะครับ หรือเป็นพวก rack Tri-Axis นะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ บอกข้อมูลมาว่าหลังๆเปลี่ยนเป็น Stand Amp นะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือโทนยังเป็น Mesa นั่นแหละผมว่านะ ก็เลยไปตามสืบ ข้อมูลนะครับที่จะหาได้ครับรวมถึงให้พี่ รุ่นพี่ที่รู้จักนะครับ ก็ฝากถามไปถึงพี่แฮ็คเลยนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาเรื่อง cab นะครับ ว่า cab ที่พี่แฮ็คใช้เนี่ยจะเป็น Hughes and Kettner นะครับ แต่ว่า ผมลองเอา AR cab นะมายิงละ แล้วมันไม่ได้แบบนั้นนะครับ มันไม่คล้ายนะครับ ได้ข้อมูลมาว่า cab เนี่ยเป็น Hughes and Kettner แล้วก็ไมค์เป็นSennheiser 906 นะครับ ผมก็ลองใช้เป็น IR ที่มีแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้นะครับ รวมถึงไมค์ก็ลองใช้ Dynamic 906 แต่ว่าในนี้มันน่าจะเขียนเป็น 609 แต่คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นจำลอง Sennheiser 906 นะครับ สุดท้าย ทำแบบนี้แล้วคล้ายสุดนะครับ ทดลองมาใช้เวลาหลายวันนะครับ คือทดลองทำเปลี่ยนหัวเปลี่ยน cab เนี่ยหลายวันเลยนะครับ สุดท้ายมาลงตัวที่ตัวนี้นะครับ เป็นจำลอง Mesa Triple Rectify นะครับ Channel Red นะครับ ก็คือในนี้มันจะชื่อว่า Metal Lead T นะครับ ก็คือเป็นมาจากTriple Rectify นะครับ Channel Red ก็คือเป็น Channel หนึ่งของ Triple Rectify นะครับ แล้วก็ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ boost เป็น TS 808นะครับ ปรับ Overdrive นิดเดียวนะ boost ขึ้นมานิดเดียวนะครับ เลเวลเต็มโทนเต็มนะครับ ส่วนหน้าตู้ก็จะปรับ gain อยู่ที่ประมาณ เบอร์ 7 นะครับ ถ้าเกิดใครที่กีตาร์แรงแบบว่าปิกอัพแบบแรงๆ EMG หรืออะไรเงี้ย ปรับประมาณเบอร์ 4 เบอร์ 5 ก็อยู่แล้วนะครับ เบสประมาณเบอร์ 4 นะครับ middle ก็เบอร์ 4 ครึ่ง treble ก็ เกือบเกือบ 5 นะครับ Presence 7 นะครับ Reverb เปิดแทบจะไม่เปิดเลยนิดเดียวนะครับ volume เกือบเต็มประมาณนี้นะครับ cab ที่ใช้เป็น เป็น cab จำลอง Mesa เหมือนกันนะก็คือเป็น cab Mesa 4x12 ที่ไม่ใช่ traditional นะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Recto traditional นะครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านะครับ แต่เป็น cab Mesa นั่นแหละ ไมค์เป็นใช้ 57 นะครับ ตัวเดียว นะครับ ไมค์ใช้ Dynamic 57 ตัวเดียวเลยนะครับเจาะประมาณตรงนี้นะครับ เกือบเกือบกลางนะครับ เยื้องนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ มีทำอะไรเพิ่มเติมมาอีกหลายอย่างพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆค่อยๆบอกไปนะครับ เอาเป็นว่าเลือกหัวหาหัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ cab นี้นะครับ แล้วก็มีการใส่ delay ไว้อีกตัวหนึ่งไว้เผื่อเวลาโซโล่นะครับ ใช้เป็น delay Boss ธรรมดาเลยนะครับ สำหรับใครที่ฟัง sound กีตาร์ของ Clash นะครับหรือพี่แฮ็คบ่อยๆนะครับ จะได้ยินย่านนี้นะครับ มันเป็นย่านประมาณ 2,180 เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้ผมจะ boost ขึ้นมาประมาณ 4 dB นะครับ ซึ่งย่านนี้มันจะได้ยินชัดๆตอนอัลบั้ม Rock of Age นะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตแบบพวก Clash Army 1อะไรเงี้ย ตรงย่านนี้จะได้ยินชัดมากครับ เป็นแบบ sound กีตาร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ซึ่งช่วงนั้นน่ะตอนอัดอัลบั้ม Rock of Age นะครับ เราก็ได้ข้อมูลมาว่าในห้องอัดที่ไปอัดน่าจะเป็นประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็ใช้หัวเป็น Mesa แน่ๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็น Dual Rectify หรือว่าเป็น Triple Rectify นะครับ ก็เลยยิ่งมั่นใจให้เลือกหัวนี้แล้วมันก็ขายที่สุดแล้วนะครับที่ทำได้นะครับ ก่อนหน้านี้ลองหลายหัวมากนะครับ ทั้ง Marshall ทั้ง มันจะมีตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆ JMP1 นะครับ ก็คือ นะ คือตัวนี้นะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้ sound นั้นอยู่ดีนะครับ สุดท้ายก็เลยมาลงเอยอยู่ที่อันเดิมนะครับ อันเดิมคือ เหมือนที่สุดแล้วนะครับ คือใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้แล้วก็มีการทำEQ อีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือ นี่ครับ EQ ประมาณช่วงนี้นะครับ ผมจะ ตัดกลาง ประมาณช่วง 900 เฮิรตซ์ลงไปเยอะประมาณหนึ่งแล้วก็ตัดแหลมไปปลายนะครับ เพราะว่ามันจะแหลมแบบแหลมแทงหูไปนิดนึงนะครับ ก็ cut เยอะเลยนะครับ เกิน 6 dB ทั้งคู่นะครับ จริงๆ บางคนอาจจะ cut น้อยกว่านี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดใครที่ ศึกษาเรื่อง EQ อย่างละเอียดนะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ cut เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ผมจะเอาเสียงที่อยากได้ยินเป็นหลักนะครับ ก็เลย cut เลยนะครับ มีย่าน 937 เฮิรตซ์แล้วก็ 16,000นะครับ 17,000นะครับ ประมาณนะครับ ก็ cut ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็มีใส่คอรัสเพิ่มไปนิดนึง ให้เสียงมันมีความแบบเหมือนมีอะไรซ้อนอ่ะ ให้มัน ฉ่ำๆนิดนึงนะครับ ก็เปิดไม่ได้เยอะ เปิดนิดเดียวน้อยมากนะครับ แล้วก็ ใส่ความเป็นสเตอริโอเข้าไปนะครับ ใช้ plugin ตัวนี้นะครับ เป็น CLA Guitar Stereo นะครับ แล้วก็ boost ย่านเบสนะครับ ก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับ โซโล่ผมก็จะเวลาโซโล่เราก็จะเปิด delay แล้วมันก็จะได้เสียงประมาณนี้ครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของเสียง clean นะครับ เสียง clean อันนี้ง่ายหน่อยนะครับ เสียง clean ผมจะใช้เป็นDeluxe Reverb นะครับ ปรับค่าประมาณนี้นะครับ volume 3 Treble ประมาณ 7 นะครับ เบสนิดเดียวแทบไม่เปิดเลยนะครับ Reverb ก็เปิดนิดเดียวน้อยๆนะครับ อันนี้เหมือนจะไม่ได้ปรับ cab ก็เป็น cab เดิมๆของมันนะครับ ตรงนี้ไมค์ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้นะ แล้วก็ใส่คอรัสเข้าไปนะครับ ก็จะได้ sound ประมาณนี้ครับ หรือบวก delay เข้าไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะได้เสียงประมาณที่เพื่อนได้ยินนะครับ ทั้ง2 preset จะใส่ noise gate ไว้ด้วยนะครับ ใส่ noise gate ไว้เพื่อ ตัดพวกเสียงจี่เสียงหอนต่างๆนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ sound ประมาณที่เพื่อนๆได้ยินกันแล้วนะครับลายส่วนของพี่พลน่าจะแหลมกว่านะครับ จริงๆจะอิงจากอันนี้เป็นหลักก็ได้นะครับ แล้วค่อยทำโทนให้มันต่างกันนะครับสองตัวจะต่างกันไม่เยอะนะครับ ต่างกันนิดเดียวนะครับ ด้านพี่แฮ็คจะคิดว่ามีกลางเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเป็นด้านโซโล่ของพี่พลน่าจะแบบแผดๆกว่านะครับ แต่วันนี้เลือกลายตัวนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันทำยากกว่านะครับ มันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำยากนะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันสวัสดีครับ